สวัสดีครับ ผมเอกสายไหมครับ วันนี้มาส่งงาน Super Scale ไซส์แปดร้อย นะครับ อันนี้เป็นโมเดลของ Bell อะไรนะ สองหนึ่งสอง ไซส์แปดร้อย เป็นลาย S Q นะฮะลำนี้ติดตั้งกล่อง GPS H1 นะครับก็เห็นไหมดูง่ายๆเหมือนเดิม ผมผมใช้มือเดียวเลยนะ นะฮะ โอเค เดี๋ยวลองบินให้ดู สั้นๆ เพราะว่า สูงมาจาก ซูมมาเลย มีลมค่อนข้างแรงแต่ว่า ก็ยังสู้ไหวครับ แต่ว่ามันจะมีอาการ ยุกยิกยุกยิกบ้างเป็นธรรมชาติ ประมาณนี้นะครับลำนี้นะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่รวมวิทยุไม่รวมแบตเตอรี่เนี่ยเป็นเซ็ต Super Scale แปดร้อย พร้อม จี พี เอส แบบนี้เลยพร้อมติดตั้งอยู่ประมาณแสนจบประมาณแสนหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยก็น่าจะประมาณแสนสาม ครับ โอเคครับมานี่ก่อนเดี๋ยวเรา landing ดูสวย ฝากผลงานอีกลำครับ Bell สองหนึ่งสอง ใช้แปดร้อยโอเคนี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ